พรเพชร ภิรมย์พร ลูกศิษย์คนแรกของพระอาจารย์พรภิรมย์เจ้าของเสียงเพลงหนุ่มนาครวน
คนโลมพื้นลานานาอีกแล้ว น้องแก้วของพี่ ทุ่งนาทินนี้เคยมีน้องอยู่ช่วยทำบัดนี้น้ำนองทั่วท้องนา มิมีคนมาช่วยหวานดำเมื่อยามฝนพรำน้ำตาพี่ไหล
มิตรเพลงทางใจ
มิตรเพลงคนนี้เธอจำได้ไหม เคยขอเพลงรักจากใจ ส่งไปให้เธอก่อนนั้น เดี๋ยวนี้ยังคอยเธออยู่ทุกวันฟังดูมิตรคงมันเธอกลับเงียบงันไม่ส่งต่อมา
เสียชีวิตเมื่อคืนของวันที่ 1 มิถุนายน ปี 2566 เวลาเที่ยงคืนโดยประมาณ ที่บ้านพักส่วนตัว ถนนประชาชื่น นนทบุรี 5 ริมคลองประปา โดยอาการนอนหลับแล้วไม่ตื่น หลังจากที่ท่านป่วยด้วยโรคหัวใจมาเป็นเวลาหลายปี ท่านเสียชีวิตในขณะอายุได้ 86 ปี พรเพชร ภิรมย์พร มีชื่อจริงว่าโกศลกล่อมศรีเกิดเมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ ปี 2480 ที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี เป็นบุตรของนายป่วน นางอ่อน กล่อมศรี มีพี่น้อง 11 คน เป็นคนโต จบการศึกษาชั้นประถมปีที่ 4 จากโรงเรียนวัดลาด ซึ่งอยู่ใกล้ๆบ้าน คุณพ่อมีอาชีพเป็นคนปั่นสามล้อ เป็นอาชีพที่สามารถส่งเสียให้ลูกๆ ได้ศึกษาเล่าเรียน จนสำเร็จการศึกษาชั้นสูงๆ ได้หลายคน โกศลกล่อมศรีชอบร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กๆ พอเริ่มโตเป็นหนุ่มก็ออกร้องเพลงประกวดตามงานต่างๆ อยู่เป็นประจำ มีเพื่อนรักที่เป็นนักร้องประกวดอยู่ด้วยกัน 4 คน คือจิตรกรบัวเนียม ปัญญาชูไพฑูรย์ วสันต์จันเปล่ง และตัวเขาเองโกศลกล่อมศรีด้วยใจที่รักในการร้องเพลงลูกทุ่งอย่างยิ่งทำให้ทั้ง 4 คนได้ร่วมกันตั้งวงดนตรีเล็กๆขึ้น โดยนำนักดนตรีที่เป็นเพื่อนกันจากโรงเรียนต่างๆ มาร่วมเล่นดนตรีให้ แล้วก็รับงานแสดงตามโรงเรียนบ้าง งานวัดทั่วไปบ้าง สนุกสนานเฮฮากันไปตามประสาเด็กหนุ่ม ตอนนั้นพรเพชรใช้ชื่อในการเป็นนักร้องหน้าเวทีว่ายอดเอกชัย จิตรกรบัวเนียมแต่งเพลงให้ร้องหน้าเวที 2 เพลงด้วยกัน คือเพลงลูกสามล้อและคนขายถ่าน หลังจากตั้งวงอยู่ได้ประมาณ 3 ปีก็ต้องเลิกและแยกย้ายจากกัน ต่างคนต่างก็มีจุดมุ่งหมายที่จะเข้าไปเป็นนักร้องในวงดนตรีชื่อดังเพื่อจะได้เป็นนักร้องดังกับเขาบ้าง โกศลกล่อมศรีเข้ามาฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของพรภิรมย์ส่วนจิตรกรบัวเนียมก็ไปสมัครเป็นนักดนตรีอยู่กับวงสุรพลสมบัติเจริญ ซึ่งในเวลาต่อมา จิตรกรบัวเนียมก็กลายเป็นคนดัง ด้านปัญญาชูไพฑูรย์ก็ไปสมัครเป็นนักร้องอยู่กับวงดนตรีสุรพลสมบัติเจริญเช่นกัน เขาเปลี่ยนชื่อเป็นกังวานไพรลูกเพชรซึ่งก็กลายเป็นนักเพลงคนดังอีกคนหนึ่งเช่นกันสำหรับวสันต์จันเปล่งไปสมัครอยู่กับวงดนตรีพยงมุกดา ต่อมาย้ายไปอยู่กับวงดนตรีรวมดาวกระจายของครูสำเนียงม่วงทองและเปลี่ยนชื่อนักร้องเป็นรุ่งเพชรแหลมสิงห์ซึ่งก็กลายเป็นนักร้องชื่อดังอีกเช่นกันสำหรับโกศลกล่อมศรีหลังจากเข้าไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของพรพิรมพรพิรมก็ตั้งชื่อนักร้องให้เขาว่าพรเพชรพิรมพรโดยนำชื่อของท่านพรมานำหน้าชื่อและนำนามสกุลพิรมมาไว้นำหน้านามสกุลรวมเป็นพรเพชรพิรมพรอยู่ไม่นานก็ได้รับการสนับสนุนให้ร้องเพลงบันทึกเสียงเป็นครั้งแรกในเพลงหนุ่มนาครวนซึ่งแต่งโดยเพื่อนรักจิตรกรบัวเนียม
น้องนางของพี่น้องอยู่ที่ไหน ได้ยินหรือเปล่า อกพี่ปวดร้าวเมื่อคราวน้องจากไปไกล บัดนี้พี่ครวญโปรดหวนมา หรือดูทำนาจะผ่านไป อย่าให้คันไถต้องไกลท้องนา
ต่อมาจิตรกรบัวเนียมก็นำเพลงที่เคยร้องหน้าเวทีในสมัยที่ตั้งวงที่เพชรบุรีมาให้เขาร้องบันทึกเสียงอีก2เพลงคือเพลงลูกสามล้อและคนขายถ่านส่วนอาจารย์พรพิรมก็แต่งให้เขาร้อง2เพลงคือเพลงลืมนาหรือน้องและช่างตัดผมทำให้พรเพชรพิรมพรมีชื่อเสียงโด่งดังพอสมควรในยุคนั้นชื่อที่ใช้ในการร้องเพลงบันทึกเสียงเขาใช้2ชื่อสลับกันคือชื่อพรเพชรพิรมพรและยอดเอกชัยต่อมาก็ได้ร้องบันทึกเสียงอีกหลายเพลงเช่นเพลงคอยสาวโดยใช้ชื่อยอดเอกชัยแต่งโดยคุณพ่อของเขาเองคือป่วนเปลี่ยนสีเพลงนางในฝันใช้ชื่อนักร้องว่ายอดเอกชัยแต่งโดยแดนชัยไพบูลย์ มิตรเพลงทางใจแต่งโดยครูเลิศศรีโชคเป็นต้นหลังจากเพื่อนรักอีกคนคือรุ่งเพชรแหลมสิงห์มีชื่อเสียงโด่งดังจากเพลงฝนเดือน6เมื่อปลายปี 2511 ก็ได้ตั้งวงดนตรีเป็นของตัวเองขึ้นพรเพชรพรพิรมก็ไปช่วยฟอร์มวงให้กับรุ่งเพชรด้วยและก็ได้เป็นนักร้องประจำวงไปด้วยช่วงนี้เขาก็ได้ร้องเพลงบันทึกเสียงอีกหลายเพลงรวมเพลงที่พรเพชรพิรมพรหรือยอดเอกชัยร้องบันทึกเสียงไว้ตั้งแต่ยุคแรกจนมาถึงยุคที่อยู่กับรุ่งเพชรแหลมสิงห์ทั้งหมดจำนวน 20 กว่าเพลงแต่เท่าที่ค้นเจอ 10 เพลงได้แก่เพลงหนุ่มนาครวนคนขายถ่านลืมนาหรือน้องช่างตัดผมนางในฝันดินปองเดือนมิตรเพลงทางใจจดหมายบ้านทุ่งรำพึงลืมพี่คอยเธอที่เขาตะเคราพรเพชรพิรมพรอยู่ช่วยวงดนตรีรุ่งเพชรแหลมสิงห์จนกระทั่งเลิกวงจึงได้กลับไปอยู่บ้านและจัดรายการวิทยุอยู่ที่วัดเขาตะเคราโดยใช้ชื่อในการจัดรายการว่ายอดเอกชัยต่อมาเขาได้เข้ากรุงเทพอีกครั้งคราวนี้มาทำงานเป็นลูกจ้างประจำอยู่ที่สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมแถวประชาชื่นท่านยึดอาชีพเป็นช่างตัดผมอยู่ภายในสำนักงานด้วยเมื่อพ้นจากการเป็นลูกจ้างประจำแล้วท่านก็ยึดอาชีพเป็นช่างตัดผมตลอดมาจนถึงบั้นปลายของชีวิตดูเหมือนว่าท่านเพิ่งจะเลิกตัดผมไปเมื่อช่วงโควิดเข้ามานี่เอง ในบั้นปลายชีวิตพรเพชรภิรมย์พรพักอยู่ที่บ้านส่วนตัวที่ถนนประชาชื่นนนทบุรี 5 ริมคลองประปาเยื้องๆกับมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตเมื่อหลายปีที่ผ่านมาท่านป่วยด้วยโรคหัวใจต้องเข้าเข้าออกออกโรงพยาบาลอยู่บ่อยครั้งท่านทำบอลลูนและทำบายพาสมาแล้วหลายครั้งที่โรงพยาบาลภูมิพลเนื่องจากเส้นเลือดอุดตัน9เส้นคุณหมอให้การดูแลรักษาเป็นอย่างดีขณะที่อยู่บ้านก็มีบุตรสาวและมีพี่ผู้หญิงอีกท่านหนึ่งคอยให้การดูแลอย่างใกล้ชิดแต่เมื่อประมาณ1เดือนที่ผ่านมาอาการของท่านเริ่มทรุดท่านมีอาการหลงลืมจำอะไรไม่ค่อยได้เริ่มทานอาหารไม่ค่อยได้ท่ามกลางความวิตกห่วงใยของบุตรและผู้ใกล้ชิดจนกระทั่งเมื่อคืนของวันที่1มิถุนายนปี 2566 เวลาประมาณเที่ยงคืนบุตรสาวเข้าไปดูท่านพบว่าท่านนอนหลับแบบนิ่งเงียบผิดปกติจึงเข้าไปปลุกพบว่าท่านเสียชีวิตแล้วยังความเศร้าโศกเสียใจให้กับลูกๆญาติพี่น้องและผู้ใกล้ชิดเป็นอย่างยิ่งท่านเสียชีวิตในขณะอายุได้ 86 ปีขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์สัมพันธ์พัทลุงและขอบคุณภาพประกอบจาก Facebook คุณอนุกูลคนเดิมขอบคุณมากครับ
มิตรเพลงคนนี้เธอจำได้ไหม เคยขอเพลงรักจากใจ ส่งไปให้เธอก่อนนั้น คนโลมพื้นลานานาอีกแล้ว น้องแก้วของพี่ ทุ่งนาทินนี้เคยมีน้องอยู่ช่วยทำบัดนี้น้ำนองทั่วท้องนา มิมีคนมาช่วยหวานดำเมื่อยามฝนพรำน้ำตาพี่ไหล